ฉีกมีไว้เพื่ออะไรคะคุณ
ตะแกรงเหล็กฉีกนะคะ มีไว้เพื่อทำรั้วนะคะ มีรูปแบบสวยงามนะคะ มีแบบให้เลือกมากมาย มีความแข็งแรงนะคะ เหล็กแผ่นที่ทำมาเนี่ย ฉีกมาจากแผ่นเหล็กทั้งแผ่นนะคะ เป็นตา สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะคะ แล้วก็เป็นตาเม็ดข้าวสารนะคะ แล้วก็มีหลากหลายรูปแบบเราสามารถทำเป็นประตูรั้วได้นะคะ ตะแกรงกันหมาแมวออกนอกบ้านนะคะ แล้วก็กันขโมยเข้าบ้านค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ
ตะแกรงเหล็กฉีกสตีลเมทัลเป็นโลหะที่ทำรูปฉีกโดยเครื่องฉีกทันสมัย ในลักษณะดึงออกมายืดเป็นเส้นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด ยืดต่อกันตลอดทั้งแผ่นจึงมีความแข็งแรงสูง ยากที่จะทำให้ขาดหรือหลุดออกจากกันได้ง่าย มีให้เลือกหลากหลาย สามารถทำได้ทั้งสารพัดประโยชน์ ประตูหน้าต่างไม่ว่าจะทำเป็นหน้าต่างราวระเบียงกันตก หน้าต่างรั้วบ้าน ป้องกันใบไม้ร่วงบนรางน้ำฝน ป้องกันหนูจากท่อน้ำทิ้ง และป้องกันน้องแมวหมาหนีออกจากบ้าน ป้องกันนกพิราบ มาถ่ายบริเวณบ้าน สะดวกในการดูแลรักษา มีความปลอดภัย ราคาถูก ประหยัดค่าใช้จ่าย ช่วยดูสวยงามทันสมัย พร้อมทั้งติดตั้งง่าย การติดตั้งนะคะ พวกตะแกรงเหล็กฉีก ตัวนี้เป็นตัวตะแกรงเหล็กฉีก XX34 ชุบกัลวาไนซ์นะคะ ก็ติดตั้งไม่ยากค่ะ ใช้น็อตยิงนะคะ ไม่ได้เชื่อมนะคะ แต่ว่ามันต้องมีโครงรับก่อน ลมโปร่งมากเลยนะคะ ลมเข้าออกสบาย ตัวนี้ก็คือกันทั้งหนูเข้ากันทั้งแมวออกนะคะ ตัวนี้ ก็ใช้การยิงน็อตเอานะคะ ยิงน็อตประกบ ใช้ลวดมัดแทนนะ